คือเก่า อืม สวัสดีครับมาพ้อกับช่อง Leoga Channel ครับวันนี้สิพาพี่น้องมากินอัน เขาเอิ้นยังไง ตำแตง ใส่ข้าวปุ้นครับพี่น้อง แตงเขาตำไปแล้ว เขาก็สิมาอันซั่วใส่ข้าวปุ้นนี่ล่ะ แบบว่าอยากกินแซ่บๆนะอากาศครึมๆหนาวๆพี่น้องเมื่อเช้านี้หนึ่งองศา นี่ ตำบักแตงเผ็ดๆ ใส่อีปูหน้าน้ำได้พี่น้อง มีหอดอีปูหน้า กามมันอืม พี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม มามามาครับโอ้แซ่บ เมื่อกี้ใส่ซอมนี่ใส่มือล่ะ แซ่บคือเก่า อืม ครับ อืม ข้าวปุ้นเป็นโลคือเก่าพี่น้องนะ คลิปนี้มาสั้นๆนะ <laughs> อืม ก็ อืม คลิปนี้มาสั้นๆนะพี่น้องนะคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง บ่มีอัน ยังยังหลาย <laughs> อืม อืม เอาญี่ปุ่นนะ ขาไหม หอมญี่ปุ่นนะ อืม <laughs>